เดี๋ยวกล้องเขาวิ่งไปให้
ขอโอกาสครับ
เชิญ
ก็คือผมอยากจะถามเรื่องกรรมขาวกรรมดำเมื่อกี้นะครับ ก็คือว่า กรรมขาวกรรมดำเนี่ยยังอยู่ในฝั่งของ สังคตะอยู่ใช่ไหมครับ ก็คือ
ใช่
ยังไงก็คือถ้าเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งกรรมขาวกรรมดำเนี่ยยังไงก็ต้องถูกทิ้งหมด
ใช่ถูกต้องใช่
ครับแล้วทีนี้คำว่าสักแต่ว่ารู้นะครับสักแต่ว่ารู้ตรงนี้ผมยังติดอยู่ว่าคำว่าสักแต่ว่ารู้เนี่ย
อ่า
คือเรายังเห็น รูปกับนามเนี่ยทำงานด้วยกันแต่เราสักแต่ว่ารู้ว่า สิ่งที่รู้เนี่ยจะต้องรู้ว่าเราจะให้ นามกับรูปเนี่ยไปทำในแต่กรรมขาว
อ่า
สุดท้ายแล้วปุ๊บเนี่ย พอถ้าเราทำแต่กรรมขาวแล้วปุ๊บสิ่งที่กรรมดำเนี่ย อาจจะมาบ้างแต่ว่าเราจะตัดได้เร็วโดยการที่อยู่ในเรื่องของผัสสะ เรื่องของปฏิจจสมุปบาทในสายที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้
อ่า อ่าฮะใช่
ก็ผมดูแล้วว่า
ใช่
ในหนึ่งปฏิจจสมุปบาทแค่หนึ่งความคิดเนี่ยไวมากเลย
อืม
ขึ้นไปเลยแล้วทีนี้ละเอียดมาก
อืม
ก็คือถ้าหนึ่ง เนี่ยก็เท่ากับหนึ่งสายของการเกิดหรือสมุทัยเนี่ยเกิดขึ้นไปแล้วแล้วก็เราก็ไปดูว่าเราจะไปตัดตรงไหน
ใช่ ใช่
ทีนี้ เมื่อเรารู้ตรงนี้แล้วปุ๊บเราจะต้องไปยืนอยู่ฝั่งทางนู้นให้ได้
อืม
สิ่งที่เป็นสังกตะทั้งหมด ก็จะถูกทิ้งไว้แต่ว่าเราไปยืนทางฝั่งวิมุตติ
อืมอืม
ก็คือที่ผมดูแล้วนี่คือให้เรา ไปเห็นในขันธ์ห้าว่า ขันธ์ห้าเนี่ย ถูก ไปทำในกรรมในส่วนไหน
อืม
สิ่งนี้ก็คือสุดท้ายแล้วปุ๊บเนี่ย สักแต่ว่ารู้อย่างเดียวเนี่ย จะรู้เรื่องอะไร
อ่าฮะ
คือผม สังเกตดูว่าเอ๊ะเหมือนเรา ถูกหลอกหรือเปล่าในขณะที่รู้แล้วนะว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าอะไรบ้าง
อืม อืมอืม
แต่ว่าในการกระทำนี่มันก็แวบมาในความคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะเรารู้เส้นทางที่จะหลุดพ้นแล้วเนี่ย
อืมอืม
ถ้าเราไปกระทำกรรมไม่ดีขึ้นมาเนี่ย เรายังสามารถที่จะพลิกนะพลิกว่าจะกลับมาหาตรงนี้ได้
อืม
เพื่อจะผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถูกหลอกหรือเปล่าเนี่ย
อืมอืม
ถูกหลอกในลักษณะว่าเอ๊ะในเมื่อเราไปจนถึงรู้จนว่าเส้นทางนี้จะต้องไป สู่ วิมุตติญาณทัศนะแล้วแต่ทำไมมันยังมีความคิดโผล่ขึ้นมาว่า
อืม
เอ๊ะถ้าเราไปกระทำผิดในศีล1 2 3 4 5ข้อใดข้อหนึ่งอยู่เนี่ย
อืมอืม
เรายังจะสามารถไปทางนู้นได้นะ
อืม
ตรงนี้ผมติดอยู่ตรงนี้ครับผมว่าสุดท้ายแล้วสักแต่ว่ารู้เนี่ยอยากให้พระอาจารย์
อ๋อ เข้าใจเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อธิบายตรงนี้ครับ
คือ เข้าใจอย่างที่โยมบอกอาตมาก็เคยคิดแบบนั้นหลายๆคนก็เคยคิดแบบนั้น นะแต่ เราต้องคิดอีกมุมหนึ่งว่า สมมุติคนคนหนึ่งอยากจะทำความดีอ่ะอยากจะทำความดีแต่กำลังเขาไม่พอ ไม่ใช่ว่าเวลาที่เขาไปทำอกุศลเนี่ยเขาอยากไปทำอกุศลนะแต่กำลังเขาไม่พอ เพราะว่า โอลัมพายสังโยชน์มันเป็นของมีกำลังแก่ปุถุชน โยม จะยกน้ำหนักเนี่ยนะ100 กิโลเนี่ยโยมตั้งเป้าแล้วแต่โยมยกไม่ได้หรอกวันนี้ แต่โยมรู้นะ ทุกวันโยมต้องยก ค่อยๆยกไปทีละ5 กิโล10 กิโลขึ้นไปเรื่อยๆแต่โยมยกไป10 วันเฮ้ยเบี้ยวซะหน่อยวะอู้ซะนิดนึงก็รู้อ่ะถ้าอู้แล้วมันแบบว่ามันจะไม่ดีอ่ะแต่มัน แหม นะก็เบื่อ แต่ไม่ใช่ว่าความตั้งใจโยมยังล้มเหลวยังตั้งใจอยู่ แต่การที่โยมจะพักสัก 3-4 วัน อู้ซะ วันสองวันโดนโคตรตำหนิแทบเป็นแทบตายจะเหยียบให้ตายอย่างนี้มัน แหมบอกไม่เอื้อเฟื้อผมเลย <laughs> ไอ้ผมก็อยากเป็นแชมป์อยู่แต่มันก็ขี้เกียจบ้างแต่พอผ่านไปโยมก็ ฟิตต่อฟิตต่อฟิตต่ออย่างนี้คนอย่างเงี้ยเลวไหม มันจะว่ายังไงอ่ะ มันก็กำลังมันไม่พออ่ะก็ความอยากมันยังมีใช่ไหม แต่ไม่ใช่ว่าเขาตั้งใจจะไปทำตามความอยากเขาก็อยากเป็นแชมป์อยากจะได้อยากจะบรรลุถึงเป้าหมาย แต่เนื่องจากไอ้กำลังพื้นฐานอวิชชาโอลัมพายสังโยชน์เนี่ยโอ้โหมันยักษ์ใหญ่แล้วมันดึงโยมไว้อะใช่ไหม โยมก็กำลังไม่พอไอ้ด้วยกำลังไม่พอเนี่ยโยมก็เลยฉีกออกไปบ้างหลุดไปบ้างทุศีลบ้างนะมักโกรธบ้างไม่งั้นก็โสดาบันก็ไม่ต้องโกรธเลยนิ่งสนิทนะ อย่างนี้ก็ไม่ต้องมีโสดาบันมีอรหันต์มันระดับเดียวเลยหมดเรื่องใช่ไหม ซึ่งโสดาบันก็ยังโลภโกรธหลงเต็มสกทาคามี โลภโกรธหลงยังมีโสดาบันสกทาคามียังละกามภพไม่ได้ ยังติดอยู่ในกามแต่ต้องปรินิพพานอ้าว ใช่ไหม เขาก็ยังมีกามอยู่ โสดาบันเนี่ยมีกามแบบว่าไม่สนใจจะเลิกด้วยซ้ำ แต่พอสกทาคามีเริ่มเกี่ยวข้อที่4ข้อที่5เข้ามาแล้ว ที่พระองค์จึงจัดสกทาคามีเป็นบุคคลจำพวกแรกในกลุ่ม5สิ้น เพราะนั้นถ้า5สิ้นเนี่ย พระองค์จัด สกทาคามีเพราะสกทาคามีเริ่มมีใจอยากจะเริ่ม ละกามและเดินมรรคที่จะละกามแล้วแต่โสดาบันยังไม่เอาแต่โสดาบันก็ ไอ้ความยังไม่เอายังเที่ยงแท้นะเพราะอะไรเพราะละก้อนสังโยชน์3จบไปแล้ว ซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยมองแล้วว่าดีระดับเนี้ยดีติดลมบนแล้วนะคุณต่ำไม่ได้ละ ดังนั้นในความดีที่พระเจ้าตรัสไว้มันก็มีหลายเลเวล ในเลเวลที่มันยังดีไม่พร้อมมันก็ยังมีความเลวที่เราเห็นอยู่ ในความเลวอย่างนั้นเราจะไปพยากรณ์ว่าเฮ้ยทำไมในเมื่อเขารู้แล้วเส้นทางทำไมคุณยังทำเลวอีกอย่างเงี้ยมันก็พูดไม่ได้พอเข้าใจไหม
ครับ
นะ
ครับพอเข้าใจครับก็อย่างนั้นผมก็จะกลับไปดูลมต่อ
เยี่ยมมากโยม
ครับผม
เยี่ยม อย่างนั้นแหละ ถูกใจ